สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่นะคะ จากช่อง Have Funny คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กันใน map Alo Sanctuary นั่นเองนะคะ ก็นี่เลยเข้ามาถึงก็กดดูที่ป้าย Alo นะคะ มันจะขึ้นว่า 4/5 ใช่ไหม ก็คือเรามาล็อกอิน 5 วันนะคะ เราก็จะได้เสื้อแจ็คเก็ตสีขาวตัวนี้นะคะ แบบนี้สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มานั่งล็อกอิน มันก็จะไม่ขึ้นวันให้เรานะทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันเลย ก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะคะ นั่ง1 นาทีไปเลยนะคะ เรานั่งสมาธิครบแล้วนะคะ นี่เราได้ของรางวัลแล้ว นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ได้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าในเกมเราได้อะไร และนี่ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตที่เราได้นะคะ GOAT นะคะแจ็คเก็ตนะคะ นี่ทุกคนตัวนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีคำว่าอโลด้วย เดี๋ยวไปลองใส่กันเลยค่ะและนี่ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตที่เราได้เมื่อกี้นะคะ นี่มีตาด้วยนะคะ ก็ใส่มากับในชุดเซ็ตของอโลเลยนะคะ นี่ทุกคนถ้าใครอยากได้นี่นะคะก็อย่าลืมล็อกอินนะคะ ล็อกอินให้ครบ 5 วันนะคะ แล้ววันที่ 5 ก็ไปนั่งสมาธิเราก็จะได้แจ็คเก็ตตัวนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า